สาวจั๊กจั่นตอบแล้วเลยค่ะโพสต์ข้อความเศร้าเต็มไอจีเกี่ยวกับเรื่องความรักหรือไม่ค่ะก่อนหน้านี้ทำเอาหลายคนห่วงอย่างมากค่ะเมื่อนักแสดงสาวอย่างจั๊กจั่นเองออกมาโพสต์ข้อความเศร้าผ่านทางอินสตาแกรมโพสต์ข้อความโดยที่เรียกได้ว่าโพสต์รัวมากๆเลยละค่ะงานนี้ก็ทำแฟนๆสงสัยเลยค่ะว่าจะเป็นเพราะว่าแผนวิวาห์ล่มหรือไม่จึงทำให้หลายคนจับตามองเป็นพิเศษในเรื่องของความรักทั้งในรุ่นพี่วงการบันเทิงอย่างบุ๋มปนัดดายังเข้ามาส่งกำลังใจรวมถึงแฟนคลับคนอื่นๆด้วยล่ะค่ะล่าสุดจั๊กจั่นเข้ามาคอมเมนต์แล้วเลยค่ะโดยบอกเอาไว้ว่าขอบคุณทุกคนขอบคุณในทุกกำลังใจนะคะเรื่องความรักจั๊กจั่นดีไม่มีปัญหาอะไรค่ะคำคมที่จันโพสต์ไปเป็นเรื่องธุรกิจล้วนๆขอโทษหากทำให้เข้าใจผิดไปเรื่องอื่นๆขอบคุณในทุกความห่วงใยและกำลังใจที่ส่งมานะคะแต่จะเป็นเรื่องอะไรนั้นคงจะต้องรอรับฟังจากปากเธออีกทีหนึ่งล่ะค่ะ